สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน OFFiCIAL จ้า มาฮอดจอดถึงแล้วจ้าพี่น้องจ้า สถานที่ทำการแสดงวันนี้ ตอนแรกว่าอยู่หน้าอิหยังเกาะ เทศบาลสูงเนินบ่ วันนี้เพิ่นเปลี่ยนเป็นแล้วค่ะ มาอยู่ข้างๆ ศาลเจ้าเนาะ เบิ่งสถานที่เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ห้องน้ำห้องท่าอยู่ไส สถานที่เอาอีกแล้ว พ้อแต่งแบบนี้แท้น้อ ห้องน้ำห้องท่าอยู่ไส มื้อคืนก็ลำบากลำบนพอแฮงแล้ว มื้อนี้เอาอีกแล้ว เห็นแต่ทางรถไฟแล่นวีวอลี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 อยู่ ยังบ่รู้ว่าเพิ่นสิหันหน้าเวทีไปทางใด ตั้งเวทีทางใดเนาะค่ะ แม่หนุ่ยก็เลยบ่ทันลงของ ส่วนคุณพ่อก็นอนอายะอยู่เทิงรถพุ้น นอนแอ่งแม่งเทิงรถ เบิ่งของแม่หนุ่ยเต็มรถอยู่ บ่ทันได้อันนี้ มื้อเช้าแวะตลาดที่ด่านขุนทด ซื้อของอยู่ด่านขุนทด กำลังเอารถไถมาปรับพื้นที่อีกแล้วพี่น้อง เมื่อวานแมคโคร มื้อนี้รถไถ กำลังทยอยมา ทยอยมา เบิ่งสถานที่มื้อนี้ ไคอยู่ มีฮ่มมีเงาอยู่ข้างห้วย ข้างคลองนี่ ให้อยู่ให้เซา พอได้ลี้ได้ส้น สำหรับคนมีเปลเนาะพี่น้อง บ่แม่นนี่บ่ สิให้อาบน้ำนี่บ่ อยู่ใกล้คลองน้ำมื้อนี้ เป็นตาปลาหลายแท้ อากาศร่มรื่นค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าแคบคือเก่าเลยจ้ะ สถานที่น่าจะล้มแค่เวที เอ้า แม่งอีหยังวะ โอ้ย ห้อยเขามาหว่านแหบ่เนี่ย สถานที่อยู่ข้างห้วยบ่เนี่ย น้ำสะอาดบ่ บ่กล้าอาบนำหมู่ดอกเด้อ เอาตาวมาฮอดกะผูกเปลนอนแล้วพุ้น เจ้า ไปหมุนนอน <laughs> ฮ่มเบิดมื้อบ่เนี่ย สถานที่วันนี้ ยังบ่รู้เด้อค่ะว่าสิหันหน้าไปทางใด บ่รู้ว่าสิหันเวทีไปทางใด สงสัยสิเอารถไถมาตำ ตำตอไม้ออกเนาะจ้ะ พวกแม่ค้าแม่ขายก็มารอแล้ว ฮ่มก็มีแค่นี้แหละพี่น้องเนี่ย นี่ฮ่มที่สิให้อยู่เนี่ย ข้างห้วยที่แม่นุ่ยถ่ายเนี่ย แต่ว่าห้องน้ำยังบ่มีเลยค่ะ สงสัยต้องพึ่งชายคลองอีกแล้ว อันตรายเด้มื้อนี้ เพราะว่าที่มันบ่ได้กว้าง จักสิกับระเบิดของไผแหน่ แต่ของไผแหน่แล้วอยู่ข้างห้วยเนี่ย พี่น้องทางสูงเนินมาเด้อ มื้อแลงเด้อ มาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮาได้ เต้ยสะเดิดล่ะค่ะ กำลังเอารถมาเก็บมาปรับพื้นที่ ย้ายสถานที่เนาะค่ะ ที่จริงตอนแรกเฮาว่าเฮาสิลงทางใดดอก หน้าที่ว่าการอำเภอสูงเนินบ่ วันนี้เพิ่นเปลี่ยนมาข้างศาลเจ้า แดดฮ้อนคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องจ้า อีหลีเอารถมาดันตอไม้ โอ้ คือสิเก่งแท้ มีหลายตออยู่เด้นี่ แม่นุ่ยบ่ได้เอาขากล้องมา ย่างแฮงบ่ได้ แม่นุ่ยค่อยยองเอา โยกแล้วพี่น้อง ไปหม่องใดก็ต้องได้ทำลายหม่องนั้น อ๋อ เพิ่นน่าจะเอาฮากมันออกก่อนเนาะ แล้วค่อยจะมาตรงโคนมัน นี่ล่ะคือ ถ้าฝนตกมาก็คือว่าล่ะพี่น้องเอ้ยม่วนคักม่วนคุบทีบแล้วนี่ถ้าฝนตกมาอีก ภาวนาอย่างเดียว อย่าเป็นฟ้าเป็นฝนเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อค่ะ
มีแค่ตรงเดียวอะเหรอ ที่ฝั่งนี้ ตรงนี้ออก
หันหน้าเวทีไปทางใดค่ะ หันมาทางนี้บ่ค่ะอ๋อค่ะ
เสียงหนีเอา
ค่ะ แม่นแล้วแม่หนุ่ยไปจอดรถถูกฝั่งแล้วค่ะ หันหน้าเวทีออกมาพี่ อันนี้จะเป็นด้านหลังเวที
ถ้ามันไม่มีลากแก้วลงไปอีกนะ แต่ลากแก้วมันน่าจะเลือกได้หรอ
จ้า สวัสดีค่ะ
แม่นสั่งน้ำแข็งไว้ให้คอนวอย
ค่ะ
เอาถังมา คือเอาถังมาลงให้
ค่ะ
จ่ายเงินไปแล้ว
ค่ะ มีหยังให้เนี่ยค่ะ
น้ำแข็งอย่างเดียว
น้ำกินก็บ่มีบ่ค่ะ
น้ำกิน
น้ำถังแหม
เดี๋ยว ค่อยไปหาก่อน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้ำถัง
ค่ะ ถ้าบ่มีน้ำสิได้ใช้น้ำไสกินน้ำไสอะค่ะ
เออ
ปกติเพิ่นมีน้ำให้เดะค่ะ
แก้ว
อ้าว สิรอดบ่รอดสิออกบ่ออกลุ้นพี่น้อง ยังบ่ออกจ้ะพี่น้อง มันฮากใหญ่มันบ่ออกดอกมันต้องปาดฮากก่อน เกาะแล้วบัดนี้เปลี่ยนทิศแล้วบัดนี้ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับการติดตาม เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สำบายดีค่ะ